เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by จี สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เวียดนามรายงานข่าวว่ามาดามแป้งมีเป้าหมายเดียวกันกับทางด้านของฟิลิป ทรุสซิเยนะ โดยการนี้ทางด้านของทาง เวียดนามนะฮะผมก็รายงานข่าวว่ามาดามแป้งนั้นมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเป้าหมายเดียวกับด้านของฟิลิป ทรุสซิเยซึ่งงานนี้รายงานข่าวสื่อเวียดนามระบุว่าภายหลังที่ได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทยแห่งประเทศไทยคนแรกนะฮะที่เป็นผู้หญิงมาดามแป้งมหาเศรษฐีของประเทศไทยประกาศเป้าหมายแรกเธอคือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ให้จงได้ทางสื่อเวียดนามระบุอีกนะว่า เอฟ เอ บรรลุข้อตกลงกับทางโค้ชมาสดาเอชิอิในประเด็นเรื่องการขยายสัญญาเป็นเวลานานกว่า สอง ปีครึ่งคาดกันว่าโค้ช อิชิอิรายนี้จะเข้ามาคุมทีมชาติไทยและก็ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีนอกจากทางไทยแล้วเวียดนามรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของฟิลิป ทรุสซิเย่ยังมีเป้าหมายจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะซึ่งทางด้านของโค้ชทานซูซิเย่เนี่ยได้พูดถึงความทะเยอทะยานที่กล่าวถึงข้างต้นกับทางเวียดนามชุด ยู ยี่สิบสาม ปีผมเตรียมตัวแล้วสำหรับการเดินทางสู่การแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียและก็โอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายเรามีตำแหน่งอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เมื่อฉันมาที่นี่ภารกิจของฉันคือกระตุ้นให้ผู้เล่นเข้าถึงระดับภูมิภาคเอเชียให้จงได้เพื่อจะเข้าใกล้ถึงเวทีระดับโลกโอลิมปิกเกมในครั้งนี้และเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เวียดนามไทยและก็อินโดต่างมีความทะเยอทะยานที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมซึ่งแน่นอนว่าเป็นงานที่ยากมากเลยนะฮะสำหรับตัวแทนทั้งสามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากว่าเอเชียนั้นมีเพียงแค่ สามจุดห้า ตำแหน่งในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ตั๋วสองใบแรกทีมเข้าชิงชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ส่วนตัวตรงที่เหลืออยู่นั้นจะมอบให้กับทางผู้ชนะในการแข่งขันอันดับที่สาม และก็ทีมที่สี่เล่นรอบเพลย์ออฟกับทีมชาติกาน่า ยู ยี่สิบสาม ปีของแอฟริกาในหน้าประวัติศาสตร์เวียดนามเคยเกือบที่จะได้ไปลุยโอลิมปิกเกมมาแล้วในยุคของโค้ชปัคคังซอพวกเขาคว้ารองแชมป์ชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด แต่ปีนั้นกลับไม่นับเข้าการเข้าร่วมโอลิมปิกเกมในครั้งนั้นโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแย่งชิงพื้นที่โอลิมปิกเกมใครจะได้ไปงานนี้ต้องไปรอรุ้นกันอีกทีนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอเชียสะเทือนยุโรปแข้งลาวลงสนามประเดิมลีกลีกเอิงฝรั่งเศส โดยการนี้ทางฮิวโก้บุตรสิงห์คำนะฮะแบ็กซ้าย wonderkid เชื้อสายลาวลงสนามประเดิมเกมแรกในลีกลีกเอิงลีกสูงสุดของฝรั่งเศสนะโดยแบ็กซ้ายดาวรุ่งเชื้อสายลาวในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถูกส่งลงสนามประเดิมเกมแรกบนเวทีลีกสูงสุดของฝรั่งเศสในเกมสโมสรน็องส์กับทางพบกับทางด้านของตูรูชโดยเจ้าตัวนั้นได้รับโอกาสในการลงสนามนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ของเกมช่วยต้นสังกัดฝรั่งเศสเบียดเอาชนะคู่แข่งอย่างตูรูชไป สองต่อหนึ่ง สำหรับทางฮิวโก้บุตรสิงห์คำแข้งลูกครึ่งฝรั่งเศสเชื้อสายลาวเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถือเป็นแข้งเชื้อสายอาเซียนที่กำลังถูกจับตามากบนเวทียุโรปในครั้งนี้นั่นเองครับ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับด่วนสื่อนอกตีข่าวใหญ่ทีมชาติเกาหลีใต้แตกหักก่อนจะเจอกับทางทีมชาติไทยคัดบอลโลกในช่วงเดือนหน้า โดยงานนี้นะผมทางบอกได้เลยว่าแตกหักกันแล้วก่อนเจอกับทางไทยในการคัดบอลโลกซะอีกซึ่งเดอะซันสื่อใหญ่ระดับโลกรายงานข่าวใหญ่ว่านักเตะเกาหลีใต้มีเรื่องทะเลาะกันภายในทีมทำให้ทีมพลาดเข้าชิงเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม และมีสิทธิ์ส่งผลถึงพบกับทางเกมทีมชาติไทยคัดบอลโลกในครั้งนี้โดยการรายงานจากด้านของเดอะซันระบุเลยนะว่านักเตะเกาหลีใต้ทะเลาะกันเองภายในแคมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศพบกันด้านจอร์แดนนักเตะปะทะคารมกันจนเป็นที่มาของอาการบาดเจ็บบริเวณนิ้วของทางด้านซนเฮงมินซึ่งจากการรายงานข่าวระบุว่าในช่วงรับประทานอาหารเย็นได้มีกลุ่มนักเตะดาวรุ่งนำทัพมาโดยอีคังอินพยายามทานข้าวด้วยและความเร็วที่เพื่อจะไปชิงและยิงและไปเล่นปิงปองก่อนที่พี่ใหญ่ของทีมอย่างทางซนฮึงมินนั้นได้ลุกไปพูดคุยกับนักเตะกลุ่มดังกล่าวเนื่องจากมองว่าช่วงเวลาการรับประทานอาหารเป็นโอกาสอันดีในการกระชับความสัมพันธ์ภายในทีมก่อนเกมสำคัญรอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ ซึ่งแหล่งข่าวระบุต่อไปอีกนะว่าจากเหตุการณ์นี้ทำให้นักเตะบางคนไม่พอใจมีการพูดจาไม่ดีกับทางซนฮึงมินส่งผลให้นิ้วกลางขวาของทางกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องพับผ้าลงสนามในเกมชี้ชะตากับทางด้านจอร์แดนในครั้งนี้กันอีกด้วยจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยส่งผลถึงเกาหลีใต้พลิกล็อกพ่ายจอร์แดนในรอบรองชนะเลิศเอเชียนคัพและอาจจะส่งผลถึงเกมที่จะพบกับทางด้านของทีมชาติไทยคัดบอลโลกในช่วงเดือนมีนาคมที่ถึงนี้กันอีกด้วย โดยล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ออกมายอมรับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นความจริงซึ่งหลังเกมดังกล่าวซนฮึงมินเองยังทิ้งปริศนาให้แฟนบอลสงสัยว่าอาจจะไม่ได้เล่นทีมชาติเกาหลีใต้ในภารกิจลุ้นตั๋วไปลุยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก แม้เพิ่งจะอายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีก็ตามทีผมจะต้องคิดว่าผมยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติหรือไม่โค้ชเจเกนชิชมันอาจจะไม่เลือกผมมาติดทีมชาติอีกก็ได้และคุณไม่มีทางรู้ได้เลยนะว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรทั้งนี้ทีมชาติเกาหลีใต้มีคิวพบกับทางทีมชาติไทย สอง แมตช์เดือนมีนาคมในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพัน ยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดแรก ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พบทีมชาติไทยที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมและนัดที่สอง ยี่สิบหก มีนาคมพบทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็จะเป็นผลดีกับทางทีมชาติไทยของเราถ้าเกิดว่าซงฮึงมินไม่ได้ลงเล่นในแมตช์แมตช์นี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดูแลทีมงานอย่างดีมาดามแป้งหิ้วขนมไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สมาคมนะโดยมาดามแป้งเดินสายเยี่ยมเยียนทางเจ้าหน้าที่ของสมาคมหลังรับตำแหน่งนายกกีฬาฟุตบอลไทยคนใหม่ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกกีฬาฟุตบอลไทยคนที่สิบแปดของประเทศไทยเดินทางมาที่อาคาร House of Thai ฟุตบอลสมาคมเมื่อช่วงเช้าวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เพื่อจะมาเยี่ยมเยียนและก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของสมาคมทั้งฝั่งของทีมชาติไทยและก็ไทยลีก โดยงานนี้นอกจากนี้มาดามแป้งยังทำเซอร์ไพรส์หลังนำขนมมาฝากพนักงานเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ท่ามกลางบรรยากาศที่สนุกสนานและเป็นกันเองในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับมาดามแป้งคนนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ มาดามแป้งย้ำชัดเรื่องราวในอดีตท่าเรือเมืองทองจบลงได้แล้วโดยการนี้ตรงไปตรงมาเรื่องราวในอดีตระหว่างการท่าเรือกับเมืองทองน่าจะจบลงได้แล้วมิตรภาพระหว่างสองสโมสรถือว่าสำคัญที่สุดทีแรกเนี่ยตั้งใจจะไปทรูแบงคอกแต่รถติดต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาแพทสเตเดียมแทนขอแสดงความยินดีกับคุณขจรเจียรวนนท์ที่ทรูแบงคอกเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สองต่อสอง ศึก เอ ซี แอล รอบ สิบหก ทีมนายกแป้งได้กล่าวทิ้งท้ายหลังจากเกมไทยลีกการท่าเรือ เอฟ ซี เอาชนะเมืองทองไป สี่ต่อสาม เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทางด้านนายกมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเดินทางมาถึงที่สนามแพทสเตเดียมพร้อมกับลงสนามมาพบปะพูดคุยกับทางคุณรณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ.สโมสรเมืองทองถามถึงมาตรการต่างๆเกี่ยวกับการนำแฟนบอลเมืองทองเข้ามาในสนามซึ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีโดยนายกสมาคมมาดามแป้งได้เปิดเผยและให้สัมภาษณ์นะว่าแป้งฐานะอดีตท่านประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี และเพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ก็คือนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกับคุณรวิโหลทองว่าทั้งสองทีมของเรานั้นมีมิตรภาพอันดีต่อกันมาอย่างยาวนานและต้องบอกเลยว่าทั้งเมืองทองและก็การท่าเรือ เอฟ ซี ก็เป็นทีมที่มีเอกลักษณ์แฟนบอลเป็นของตนเองและรักทีมของตนเองมากเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นน่าจะจบลงได้แล้วและแป้งเองก็ทราบจากทางทีมการท่าเรือเองว่าเราเตรียมความพร้อมเต็มที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยทุกอย่างอย่างเต็มที่ก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเกมระหว่างการท่าเรือกับเมืองทองแม้ผลจะออกมาเป็นยังไงแต่บรรยากาศก็ดูจะอบอุ่นเหนือสิ่งอื่นใดแป้งคิดว่ามิตรภาพหลังเกมถือว่าดีที่สุดเวลามีการแข่งขันการท่าเรือก่อนหน้านี้จะมีคนแอบเข้ามาโดยไม่ใส่เสื้อเมืองทองเวลาไปที่เมืองทองก็จะมีแฟนท่าเรือที่ไม่ใช่เสื้อท่าเรือดังนั้นเหตุการณ์แบบนี้ต้องไม่มีเกิดขึ้นอีกนั่นคือตรงไปตรงมา และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อี จี Style ประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ